สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นัทก็จะมารีวิวรถคันนี้เลยนะคะ Toyota Vios 1.5G ปี 2017 นะคะ คันนี้นะคะราคาตั้งขายอยู่ที่ 375,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้จะได้เป็นตัว 2 ระบบด้วยนะคะ เป็นน้ำมันบวกแก๊ส LPG แก๊สโดนัทนะคะ ก็สำหรับช่วงนี้เนาะตอบโจทย์ช่วงยุคน้ำมันแพงนะคะ ได้คันนี้ไปก็ คุ้มค่านะคะ ได้เป็นตัว 2 ระบบด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดของตัวรถกันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ จะเป็นโฉมหน้าใหม่ไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ก็โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ในส่วนของโคมไฟคู่หน้านะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ จะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะ แล้วก็มีในส่วนของไฟ daytime มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดไฟตัดหมอกมาให้พร้อมใช้งานด้วยนะคะ คันนี้ได้ไปนะคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะ สภาพงามๆแบบนี้เลยนะ ยางนะคะจะได้เป็นยางปี 2020 นะคะ สัปดาห์ที่ 60 นะคะ สัปดาห์ที่ 06 ปี 2020 นะคะ ก็ยังใช้งานได้อยู่เนาะ ในส่วนของช่วงล่างนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ นี่เดิมๆจากโรงงานนะคะ รับประกันไม่มีการตัดต่อตัวรถแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็จะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาตรงกระจกมองข้างนะคะ คันนี้นะคะก็จะได้ในส่วนของคิ้วกันสาดด้วยนะคะ ติดมาให้พร้อมใช้งานติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มือจับประตูสีด้านเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะตัว กระจกแท้โตโยต้านะคะ โลโก้ยังอยู่นะ โลโก้อยู่ครบทุกบานนะคะ ให้ดูช่วงล่างด้านหลังนะคะ สภาพเดิมๆนะ นี่ สภาพเดิมๆรับประกันนะคะ รถที่เรานะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ ไฟท้ายนะคะดีไซน์มาอย่างสวยงามนะคะคันนี้ เป็นตัว VIOS 1.5G นะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ติดในส่วนของไฟทับทิมมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีเซ็นเซอร์กันชนติดให้ด้วยนะคะ 2 จุดด้านหลังนะคะ กระจกด้านหลังนะคะ ติดตัวไร้ฝ้ามาพร้อมใช้งานนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ งามๆกันเลยนะ ได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ 375,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้ สำหรับรายละเอียดด้านในตัวรถนะคะ ดีไซน์มาอย่างหรูหราสวยงามมากเลยนะ ภายในนะคะจะตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสี pink gold แบบนี้นะงามๆเลยนะคะมือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียมนะคะ ระบบ central lock กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำให้ตรงแผงประตูนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็คันนี้นะจะเป็นตัว 2 ระบบก็จะติดแก๊ส LPG เป็นแก๊สโดนัทมาจากโรงงานนะคะ พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้จากพวงมาลัยเลยนะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ อันนี้จะได้เป็นหน้าจอสัมผัสนะขนาดนี้เลยนะงามๆเลยแอร์นะคะ เป็นแอร์ออโต้แล้วด้วยนะคะ เกียร์ออโต้นะคะงามๆกันเลยนะคะ ภายในคันนี้นะคะจะได้เป็นเบาะหนังสีดำงามๆแบบนี้เลยนะ สภาพใหม่ สภาพเบาะยังใหม่ๆ ไม่มีรอยฉีกขาดรอยแตกนะคะ เป็นแบบอัตโนมือปรับมือเอาเองเลยนะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการขัดกันการเขาเรียกว่าการขัดการเกาการไขเนาะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างขวางนะคะนี่ งามๆกันเลยนะคะ ภายในก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ ตรงแผงด้านข้างก็จะเป็นสีพิงโกมีกระเป๋าจิงโจ้ให้สองฝั่งมีช่องวางแก้วให้1ใบนะคะคันนี้ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ นี่ก็ อันเนี้ยเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเขาติดแก๊ส LPG เป็นแบบโดนัทนะคะ ตรงล้ออะไหล่ ที่วางล้ออะไหล่ด้านล่างมันจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ ถังแก๊สเนี่ยแบบนี้นะคะ เป็นแก๊ส LPG เนาะเขาก็เลยเอาในส่วนของล้อยางอะไหล่ขึ้นมาไว้ข้างบนนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของถาดท้ายให้ด้วยนะคะคันนี้หัวน็อตนะคะ สภาพเดิมๆนะ หัวน็อตสภาพเดิมๆไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการไขเลยนะคะ ยางขอบยางสภาพเดิมๆนะ ได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สำหรับภายในห้องเครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ แต่ว่าคันนี้ก็จะเป็นตัว 2 ระบบเนาะน้ำมันด้วยแล้วก็เป็นติดแก๊สด้วยนะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมๆไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะ งามๆกันเลย จุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานยังอยู่นะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตยังอยู่นะคะ หัวน็อตด้านในสภาพเดิมๆนะคะ ฝากระโปรงยังมีโลโก้โตโยต้าอยู่นะคะ รับรองนะคะได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์ในช่วงนี้ด้วยนะคะ ที่น้ำมันแพงมากนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Vios 1.5G ปี 2017 นะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 375,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นตัว 2 ระบบนะคะ น้ำมันบวกแก๊ส LPG เป็นแก๊สโดนัทติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถคอมเมนต์ทิ้งเบอร์โทรไว้ได้เลย หรือโทรมาหานัดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ เข้ามาดูรถจริงนะคะ ได้ที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ ไว้เป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นัดขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดดิ่งให้ครับบ๊ายบาย